ห้านิสัยป้องกันเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ใครนะครับที่มีอาการหน้ามืดมึนงง เวียนหัว ตาพร่าคลื่นไส้อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอครับ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะป้องกันอาการเหล่านี้ยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ สาเหตุหลักที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะครับ เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานี่แหละครับ ซึ่งถ้าไม่อยากให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ต้องปรับเปลี่ยน ห้า พฤติกรรมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอตามที่ร่างกายต้องการ เมื่อเรานะครับดื่มน้ำน้อยเกินไปเลือดอาจจะมีของเสียสะสม หรือมีการข้นหนืดที่มากขึ้นครับทำให้การลำเลียงสารอาหารและออกซิเจนที่นำไปสู่สมองไม่ดีเท่าที่ควรครับ ดังนั้นทุกคนควรดื่มน้ำให้ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถึง สาม ลิตรต่อวันครับ เพื่อลดความข้นหนืดของเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่นเองครับ สอง คือเลี่ยงอาหารรสหวานและมันครับทุกคนลองจินตนาการกันดูนะครับว่าเราการใช้หลอดดูดน้ำเชื่อมและน้ำมัน จะสังเกตได้ว่าการดูดของเหลวที่มีความข้นหนืดทั้งสองแบบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มันก็เหมือนกับร่างกายของเราเลยครับ การที่เรามีน้ำตาลและไขมันมากเกินไปทำให้เลือดของเรานะครับไหลเวียนได้ไม่เต็มที่ สมองของเราจึงขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงทำให้เกิดอาการหน้ามืดและเวียนหัวได้ครับ สาม เลี่ยงอาหารรสเค็มนอกจากอาหารมันๆหวานๆแล้วนะครับ อาหารรสเค็มก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเหมือนกัน เพราะความเค็มของอาหารส่วนมากมาจากโซเดียมครับ เป็นส่วนที่ทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้น ทำให้หัวใจของเราทำงานหนักขึ้น และผนังเส้นเลือดหัวใจของเราก็จะหนาขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งการที่เลือดนะครับไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย มันต้องใช้แรงบีบหัวใจมากพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าหัวใจแรงบีบไม่พอ ก็อาจจะส่งผลทำให้เลือดส่งไปไม่ถึงสมองนั่นเองครับสี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทุกคนควรออกกำลังกายได้อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที อย่างน้อยๆ สาม วันต่อสัปดาห์ครับ แต่การที่เราจะเริ่มต้นออกกำลังกาย ทุกคนไม่ควรหักโหมมากเกินไปครับ อาจจะเริ่มจากเบาๆก่อน ให้ร่างกายคุ้นชินกับความเหนื่อยก่อนครับ และค่อยๆ ออกกำลังกายหนักขึ้น คาร์ดิโอมากขึ้น มีการ weight training เสริมเข้าไปก็ได้เหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะการออกกำลังกายให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติครับ รวมถึงการไหลเวียนของเลือดด้วยครับ ห้า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่เพียงพอไม่ใช่การพักผ่อนเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นช่วงที่ร่างกายของเราฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายด้วยครับ โดยการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพนะครับ คือเราควรนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันครับ เมื่อร่างกายได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ร่างกายก็จะทำงานได้อย่างเป็นปกติครับ และทั้งห้านิสัยนี้นะครับ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ครับ ถ้าไม่อยากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอครับ เพราะการที่ร่างกายเราอ่อนแอเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราครับ ปรับปรุงนิสัยตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อให้เรามีสุขภาพดีที่ยั่งยืนไปด้วยกันครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อสิ่งดีๆไปกับคนที่คุณรักนะครับ และสาระดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายเลยครับ อย่าลืมกดติดตามลืมป่วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระสำคัญ แล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ